ที่ปรึกษาสพฐ.ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนสพป.สกลนครเขตหนึ่ง ติดตามผลการทดลองเรียนทางไกลในช่วงโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสุรศักดิ์ อินศรีไกร ที่ปรึกษาด้านนโยบายและแผน นักวิชาการศึกษาทรงคุณวุฒิ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ตรวจราชการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่ตรวจราชการ เรื่องการตรวจสอบความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกล ณ ห้องประชุมหนึ่ง พระยานเวที ชั้น สาม อาคารอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่งโดยมีนายไพรวัลย์ จันทนะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง รองผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มงานในสังกัด ศึกษานิเทศ ตัวแทนผู้อำนวยการโรงเรียนขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่เข้าร่วมแลกเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงาน สะท้อนผลการดำเนินงาน และปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงการทดลองการจัดการเรียนการสอนทางไกล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง มีโรงเรียนในสังกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง นักเรียน สามหมื่นหกพันแปดสิบสอง คน จากการสำรวจความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในกรณีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังไม่เข้าสู่สถานการณ์ปกติ พบว่าโรงเรียนมีความพร้อมเปิดเรียนร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สาม ครูมีความพร้อมร้อยละ แปดสิบหกจุดสองเก้า นักเรียนมีความพร้อมร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกสาม และจากสถานการณ์ปัจจุบัน รูปแบบการเรียนการสอนของโรงเรียน ในวันเปิดภาคเรียน หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มี สอง รูปแบบคือ รูปแบบที่ หนึ่ง ให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียน ร้อยละ หกสิบสองจุดสองเก้า และรูปแบบที่ สอง การจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน โดยให้นักเรียนมาเรียนปกติที่โรงเรียน เรียนผ่านโทรทัศน์ และอินเทอร์เน็ต ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ในการตรวจราชการครั้งนี้ นายสุรศักดิ์ อินศรีไกร ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนโรงเรียนบ้านกลางนาเดื่อ ตำบลนาแก้ว อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนทางไกล จากความร่วมมือกันของโรงเรียน ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน ที่มีทัศนคติเชิงบวกโดยเฉพาะผู้ปกครองที่เห็นว่าการเรียนทางไกลตามนโยบายในครั้งนี้ ช่วยให้เด็กใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นการเรียนเสริมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนจริง
ในส่วนของโรงเรียนบ้านกลางนาเดื่อนั้น ตั้งแต่ที่เราได้รับทราบนโยบายมา เราก็มีวิธีการจัดการ ดำเนินการ ในรูปแบบของเราซึ่งมีอาจจะมีสภาพหรือบริบทที่แตกต่างจากที่อื่น
จากการลงพื้นที่พบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ไม่มีระบบอินเทอร์เน็ตหรืออินเทอร์เน็ตไม่เสถียร เครื่องโทรทัศน์รุ่นเก่าไม่สามารถรับจานดาวเทียมได้ ผู้ปกครองประกอบอาชีพนอกบ้าน ไม่มีสมาร์ทโฟน และอุปกรณ์รับสัญญาณ ไม่มีช่องทางการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองที่อยู่ต่างจังหวัด ผู้ปกครองมีความกังวลในการเรียน และไม่รู้ระบบการเรียนทางไกล ดี แอล ที วี ครูต้นทางอธิบายเนื้อหาเร็วเกินไป สถานที่นั่งเรียนไม่เหมาะสม เด็กบางคนไปทำงานกับผู้ปกครองที่ต่างจังหวัด ทำให้ติดต่อไม่ได้ ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยครูออกเยี่ยมบ้าน ให้คำแนะนำการติดตั้งและปรับจูนเครื่องรับสัญญาณ แจ้งเวลาและช่องทางรับชมย้อนหลัง จัดทำใบงานประกอบการเรียนรู้ พร้อมจัดส่งให้นักเรียนทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นอกจากนี้ครูยังได้สอนอธิบายเนื้อหาเพิ่มเติม พร้อมนำโต๊ะเก้าอี้ไปอำนวยความสะดวก ชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง ประสานงานผู้ปกครองและนักเรียนให้เข้าเรียนตามตาราง และมีการเช็คชื่อนักเรียนในกลุ่มไลน์ของแต่ละชั้นเรียน ส่วนนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมในการเรียนทางไกล ทางโรงเรียนได้แก้ปัญหา โดยจัดทำใบงาน และนัดหมายส่งใบงานทุกวันพุธและวันศุกร์ของสัปดาห์
เกี่ยวกับเรื่องของสี่เรื่องที่ทางโรงเรียนได้เตรียมการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพร้อมด้านระบบการสื่อสาร เรื่องของอินเทอร์เน็ต เรื่องของเครื่องมือเครื่องวัสดุอุปกรณ์ ความพร้อมของเพื่อนผู้บริหารคณะครูที่จะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการเรียนการสอน ความพร้อมของผู้ปกครองที่จะต้องผันตัวเองจากผู้ปกครองมาเป็นครูนะครับ จากที่บอกผู้ปกครองเป็นครูคนที่หนึ่ง วันนี้ก็ต้องเป็นทั้งครูคนที่หนึ่งและก็ครูคนที่สองนะครับ ควบคู่ไปกับสถานศึกษา ตลอดถึงความพร้อมของนักเรียน
ทั้งนี้ที่ปรึกษาได้เน้นย้ำกับคณะผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ให้เตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนในรูปแบบใด เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาของนักเรียนให้ดำเนินไปได้ ตามแนวทางของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ว่าโรงเรียนหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้